บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
อบต.ประดางต้องเปลี่ยนต้องดีกว่าเดิม พัฒนามากกว่าเดิม ยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องบ้านเราให้ก้าวหน้า โปรดเลือกเบอร์ 3 เบอร์ 3 เลือกนายกฤษกันธงต้นเข้ามาเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลประดาง หมู่ 3 บ้านประดาง คนบ้านเรา คนที่พ่อแม่พี่น้องเข้าถึงง่าย ซื่อตรง โปร่งใส จริงใจ อ่อนน้อมถ่อมตน เรียบง่าย แก้ปัญหาเต็มที่เพื่ออบต.ประดาง เข้าคูหากาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 นายกฤษกันธงต้น เบอร์ 3
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง มุ่งมั่นพัฒนาเศรษฐกิจ ส่งเสริมการกีฬา การท่องเที่ยว สาธารณสุข ดูแลเด็ก ประชาชน ผู้สูงอายุ ระบบน้ำประปา น้ำเพื่อการเกษตร ถนนหนทาง ไฟฟ้าส่องสว่าง สนับสนุนการศึกษา เยาวชน ยุวชน ส่งเสริมการตลาดในทุกอาชีพ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพ่อแม่พี่น้อง ชาวหมู่ 3 บ้านประดาง ส่งเสริมประมง การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ชน การเลี้ยงวัว ปศุสัตว์และการเกษตรทุกอย่าง มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ใจถึงพึ่งได้ประดางเราต้องเปลี่ยน เปิดโอกาสให้นายกฤษกันธงต้นเบอร์ 3
ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี
ขอโอกาสพี่น้องลองใช้ผม 4 ปี จะนำสิ่งดีๆ มาสู่ตำบล มาร่วมขับเคลื่อนตำบลของเรา หมู่บ้านของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เลือกคนเก่ง เลือกนักพัฒนา กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เลือกกฤษกันธงต้น เบอร์ 3 เข้ามาเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลประดาง
ยังบ่เศร้า ฮักจนฮอดมื้อนี้